สวัสดีพี่น้อง
สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ จักแม่นแลงหรือบ่ <laughs> ฝนตกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนนี้ ตอนนี้มาวุ่นวายຄົວเฮือนสาวไก่ชนอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าเฮามีแนวสิมากินอีกเนาะพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดหยังมื้อนี้
กินตำกระปุ้น
นางดำ นี่ตำขนมจีนนะพี่น้องเนาะ สาวสุขซื้อหอยนี่มา หอยกะโลหนึ่ง โลหนึ่ง 23,000 พี่น้อง ก็ประมาณ 50 กว่าบาทเนาะ หอยหยังสาวไก่ชน <laughs> เอ้า เอ้า มันคือเหลื่อม มันคือเหลื่อมนี่ เออ หอยหยัง หอย หอยอะไร หอย หอยคาง <laughs> หอยคางนะพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็คือฝนตกเห็นไหม ขี้ดินกำลังเปียกชุ่มเนาะ เฮาตำเรียบร้อยแล้วก็สิเอาออกมาหยวกอยู่นอกเนาะพี่น้องเนาะ น้องดำก็หากะย่างมา สะเทง สะเทงซีเรียส เฮาสิมากินแล้วก็สะเทง สาวไก่ชน เอ้า มาตอนนี้ ไป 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 เอามาหยวก
บ่มี
อะไร มันบ่ได้ยินบ่ว่าหรือจั่งใด เอ้า เวลาอวยหนีมันอะนะ เวลาอวยหนีมันอะนะ มันบ่โฟกัสเนาะ เอาทุกคน เฮาสิเอา แล้วเอามากินเลยเนาะ เอาหยวกได้ไหมล่ะ ถอกใส่โคกโลด เออ ไก่มาถอกโลด หยวกเนาะ <laughs> หยวก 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 เออ ไก่เฮ็ด ยับดีกติล่ะ สิให้เบิ่ง เฮาตำเรียบร้อย ปรุงน้ำออกมาเรียบร้อยเนาะทุกคน นี่ ปรุงน้ำออกมา สาวไก่ชนจะคือบ่สบายดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
จนไต่ไฟเนาะ <laughs> มันมืด ฝนตก
ถ้าก็เห็นสบายดีมันกว่าดี
ถอกลงโคกลงไป เออ ถอกลงอันนี้ เออ ถอกลงสามเลย เอ้า อันกล่องนี่ก็ อุ้ย เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็อยากได้โทรศัพท์ใหม่ ซื้อไอโฟน 13 ขี้โม้อีกละ บ่มีเงินหรอก ขี้โม้ซื่อๆ ไผสิมีเงินซื้อเนาะ นี่พี่น้อง
เก็บอุปกรณ์หน่อย
แล้วก็หอย แกะออกมาเหลือเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หอยคาง อันนี้มันอุปกรณ์ <laughs> อาหารสาวไก่ชนขายน้ำปั่นนะฮะ มาอุดหนุน เออ <laughs> โอ้ย มันเหลือม
มาอุดหนุนเฮานี่
<laughs> มาอุดหนุนอยู่ฝั่งลาว มาฮอดบ้านคีรี มาซื้อ
เผ็ดวะ
บ่เผ็ดบ่ ตั้งร้านขายตำ กินเองก่อน ตำกินเองยังบ่ผ่าน
มันยังมีซุป
หอย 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 อ๋อ หอยคาง เว้าหลิ้นเด้อพี่น้องเด้อ เว้าหยอกกัน บ่ให้เบิ่งแล้วแม่นะ
หอยคางกันโลหนึ่งก็น้อยเดียว
เอาแหละ โลหนึ่งน้อยเดียว โล 50 บาท เป็นเงินบาท 50 บาท เปิดมาไหม
มาเด้อพี่น้อง
ผสมเข้าไป
โอ้เออเดี๋ยวมาเด้อพี่น้อง
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแม่มาเลยพี่น้องไม่ญี่ปุ่นก็จะไปใส่ มาเลยพี่น้องผัดวะ
อยากพี่น้องอยากพี่น้องมาได้กินเพื่อพี่น้องได้
ทำไมเธอไม่มา <laughs> นั่งเอ้ยจะมางามแต่ดิ
ซีไม่พี่น้องโอ้
ซีมไหมพี่น้องเออซีมเบิ้งซีมเบิ้ง
สปอนเซอร์โดยไอทูคำเกียรติ
ตะยะนะเฮ้ย ไม่ถูกไม่ถูกคำแก้ว เราจะซีมก่อนนะส่งสีบัวอะนะ บนูอะฮะวะเอาน้ำปลามาใส่อีกซีมก่อนได้ก็ได้เจ้าหน่อยเข้ม
ว้าย มันต้องแสบอย่างเดียว
ซีมก่อนนะทุกคนนะ ซีมก่อนเด้อเอาหน่อยถือให้เนี่ย แจงอยู่บ่ล่ะ โอ้ย
ซีมก่อนเด้อทุกคน
ดีมากเพื่อน ซีมก่อนเด้อทุกคน โอ้ยเนี่ยความ
มาจะเด้อเนาะ มันส้ม
สมเอาเดียว เอาไปแดงมาใส่อีกเนาะ
ส้ม
ไม่ไปเอา นี่ใส่เลยเถอะ
นี่นี่ใส่กันเลย
สมพวก
ยังใส่น้ำอยู่เลย
มาเด้อพี่น้องเด้อแสบๆบรรยากาศกะฝนตกเด้อยามแรงๆออกไปเบิ่งนะคะ นี่บรรยากาศพี่น้องมันโฟกัสอยู่บ่ ตอนแรกว่าสิพากันนั่งกินอยู่นี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าฝนตกห้ามเลยบ่ได้กินอยู่นี่ซ้ำเพราะว่าปกติมื้อนั้นเฮาตำมารุ่งตำมะคุ่งนะพี่น้องเฮาก็พากันมานั่งกินอยู่นี่ สติงอกหักบ่เหมือน <laughs> อยากกินเหล้า
บ่ให้เบิ่งเด้อบ่แม่นสปอนเซอร์
<laughs> ปิดไว้ค่ะ
บ่แม่นสปอนเซอร์
ต่อไปต่อไปตั้งแต่ละ
ก็
ใส่มีกูจะประจานไป
อ้ำ เจ้ากระโปรงเหียน <laughs> เจ้ากระโปรงเหียน หาสถานที่ก่อนพี่น้องเลย
ปีจีน
อ่ามีเด็กอยากกูเด็ก
ยังเกาะเดือนนะ
ฮะ มาตีน้องทุ่งเทง
มาสักเพลงดึกอะไรนี่แจงอยู่บ่ล่ะ
เอาลงถุงไปก่อน
เทียบจากรถเข็ม
ใคร เอาไม่ทูมัน
อีอ่ะมันไปใส่เลย
พี่เด้อ
มาโล
มาเทง
ค่ายังค่าเด็ก 15,000
ดึกเลยได้พี่น้อง
เด้อพี่น้อง
กระจายเลย
อาริว
นี่นี่สวย
เออเอาใส่โดนจ้ากดจ้า ถ้ายืนกินเลยนะพี่น้องเด้อผู้สาวเอียงกินกันยืนกินเลย
อ่าถึงก่อน
วดค่อยได้เอื้อยไก่
ห่วยกินลงเบิ่งติ คุณที่อวยคุณที่อวยใส่อวยใส่
ตามกระปุกเนี่ย
ซ้ำตำของปุ่นเนี่ยเสร็จ
มันไม่รสชาติ
ว่ามันติดโควิดมาแล้วบ่ดิ ไม่ได้พี่น้องเลยแซ่บๆ
ข้าวก่อน
มันกอะไรสมๆอยู่
กินแบบว่ายืนใส่เลยซ้ำทหารเนาะมันสถานที่ตับอีทว่าจะกินอยู่เนาะ
คนมันตกหันเนาะ
จังเลยซาอ่ำเพิ่นสิสปอนเซอร์
ตามตัวออกกำลังกายค่ะมี
อย่าบอก
เจ้าที่มันเว้นกิน
แบบกระบอกให้เอากล่อง
จะได้เงินหาเราไม่ได้กินหมกตำ
มันบ่มากเลยอ่ะ
ได้หรือว่าเงินลูก
ตอนแรกว่าจะตามตีนไก่กินพี่น้องเลย
มันได้เงินหาเราแล้วกินหมกตำน้ำเขา
โอ้หนัก
มาไกลๆตีซูมเข้ามาแต่มันจะเสียบนี่มันมืดบ่ล่ะ
บ่
น้องเอาจะย้อย
เฮาไม่เน้นความงามนะเฮาเน้นความสุขมก เอาบาดไปอีเอาสมัยอีเม็กซี่2,000
เอาเถอะ
อุ้ยอีเมอีหมา
อืม
อันนี้ก็คือหอยแครง
บ่มีห้อยห้อย
เฮ้ย
หอยค่ะ
ลองมาหาหอย
คือตำกับบุตรนี่เนาะ
หอยยังลังๆ ตำขนมจีนใส่หอย หอย
ใช่อ่ะ
หอยค่ะ หอยแครงมันจะหน่อยกว่านี้พี่น้องแต่ว่าจะโกะเท่านั้นตอนเขากิน
เยอะสุดเหลี่ยมแดง
เดี๋ยว
โดนหาหัว
กินแบบว่าไม่ต้องสนใจเอาไปหนองยังพ้นทราบแล้วเขาก็ไปเกือบกันเลย เออ งานหมอพี่น้องมันเหมือนรู้สึกว่า มันจะไม่โอเค
ยาเอายา
ไหนหมอ
ขึ้นไปอ่ะขึ้นไปรถ
คุณอ้ำคุณกระโปรงอะไรกันนั่งแบบเรื่องนี้เลย กระโปรงอย่าง
เออเลยนะเก่งกูนะ
นะพี่น้องสถานที่เขาก็ขอโทษเข้าไปได้แบบว่าเขานั่งอาชีพก็มีมารยาทจังหน่อยพี่น้องใส่ได้ไม่ถูกเขา
จักกินไปรถ
เอาเนาะ
ไปเด้อพี่น้องเออเดี๋ยว
พี่น้องได้เสียบ
ได้สิสุด
เขาสีนางใส่แบบซิวๆเลยพี่น้องเพราะว่ามันเปื้อนเนาะ
เปียก
มันเปียกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบางอย่างนี่อยู่ในมันเหมือได้
มันเป็นห้อยข้างด้วยพี่น้อยเออพี่น้อย
พี่น้องห้อยยังสั่น ห้อย ตะโปง ตะโปงลงอ่ะไปละ
5,000นี่ตัวอะไรวะ5,000เนี่ย
5,000
นี่
เสร็จอีรีพี่น้อง มันกับพี่แบบว่าเข้ามาใหม่ๆซื้อน้ำเขา
ทานั่ง
เขาว่าเขาเอามาแต่เบียดเขามาแต่เบียด
อุ้ยนะ
เขาก็สั่งมากินก็โลนึงซาสุกกับบ่เคยกินเนาะเลยลองสั่งมา
ไม่ได้พี่น้อง
พวกเจ้าก็ได้
เอิญผู้เข้ามากินน้ำบ่ได้ไหมพี่น้อง
มันสิหยางอย่างเดียว
เธอละหาเส้นเสียเดือนหนึ่ง
ยืนกินพี่น้องง่ายมองก็
แซ่บอยู่ได้พี่น้อง
ง่ายเด้ออยู่
เธอเทงมากินสับ
กินไปกินมาคือตำกับเปิด
เอา
สิมีคนมาคอมเมนต์ใช่แล้วเนาะว่ายังสมานังแนวนั้นถูกป่ะ เบิ่งสถานที่เด้อพี่น้องเอ้ยก่อนสิมาคอมเมนต์กันนะ อยู่ในมันมืออย่ามันบ่ได้ บรรยากาศ
มันกระป๋องมันจะกินมันจะไปกินเลย
ผลอยู่เอามาหน่อยมาสิปอดน้องซีมเอาบ่กินมาซะ
บ่นะ
เอาละ
ไม่หรอกมันกินแบบนึงไหม
เอามากินบาดหนึ่ง
ชื่อฮะ เทเพื่อกระยากนะพี่น้องเอ้ย
เรา
อะไรไหม
หาทีพี่น้องกินไปกินมาแล้วพี่น้องแค่
ไป ปลาตัว
คนขี้เหยาะชื่อบ่
ผู้สาวเสียปากบวม
พี่น้อง
หอย
ส่วน
มือแรงตำจอก ดูกันไม่หน่อย
อย่าอายได้หน่อย
กินแบบซิวๆเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศตีโห ไปวัดเรื่องนะ บรรยากาศยามแรงๆอยู่หวานซาสุก
ฟ้าล่างพ้นมือเสมอมันตกก่อนค่ำ
ผู้สาวขายเหล็ก
มันยังฉีกแยงมาจาก
เป็นยังเกาะ
ฝนตก
สั่นฝนตกบ่
ฝนตก กินคือหยานเฮ้ยไม่ไหวได้แห่งหยาน
อันที่หน่อยลงมาอีกมันเป็นเหือแล้วพี่น้อง
ตะโปงเด้อตะโปง เห็นตะโปงพื้น ว้าฟิน
กินตามห้อยอ่ะเลยพี่น้อง
หอยอะ เบิ่งท่านั่งผู้สาว ผู้สาวบ้านเป็นตาย้านภาษีบาทเนี่ย
ใช่บ้านนี้ทุกคนงามๆเลย
ว้า อ่ะคุณกลัวอ่ะ
เอ้ยมาเลย
ท่านั่งท่านั่ง
มาเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ยแสบแห้งโอ้ย พุ่นนะ
เด้
อะไรแสบไฟได้ตำเนาะแสบเนาะ
อยากอยู่นี่
นี่ซะ อันไม่หน่อย
น้อย
โอ้ยบายบายได้ถอน
ตำ
เจ้าก็ฟินนะดิ
ไข่เน่า
ระวังระวังกระปุนออกทางหูดัง
พวน สามีปุนะ
มาเด้อสาวไฟเด็ก
แล้วพี่น้องเพชรเพชรเดียวเพชรแดกก็กินอ่ะนะกินน้ำอารมณ์มาเนี่ย นั่งกองกันอยู่อ่ะยาย
บ่ถูกแก่
เชียงหม
เผ็ดมาก เป็นยัง อิหยังโอ้ มากินยัง เบิดอะ เบิดอะ
ไม่แล้ว
โอ้เหลือแต่ทงมายัง
สปอนเซอร์ด้วยพี่น้อง
สปาย นั่งเลยนั่งเลย
รับเออนั่งรับ
เกี่ยงแสะพี่น้อง เกี่ยงไปเลยสิคะ
โบอ้วนจังได้พี่น้อง
น้ำอารมณ์ กินน้ำเปล่า
น้ำ โอ้ย
ฝนตกลงใส่หัว
เอา
เอา โอ้ยเอาลงเออ
โอ้กินเดี๋ยวบ่เดี๋ยวยายแล้วจอกแล้วจอกคอยแล้วจอก
กินเดี๋ยวจะก็บ๊ายบายจะก็บ๊ายบายก็ตีจะก็บ๊ายบายนะบ๊ายบายสิไปแล้วบ่บัดนี้ โอ้จอกโอ้จอกจะไปเลย
บ่จอกจอก
ในบ้านบนตัวหัน
เอาเราบอกให้เอาเขาลงกัน
ละเอาอะ
จะเขาเฮ็ดอีหยัง
ผู้สาวโสดผู้สาวโสดเด้อพี่น้อง
โสดเด้อพี่น้อง
ว้าย ทางล่างหันก็ยังโสดนะเด้อสิว่าคนนั้นที่โสดปุ๊บนี่เท่าๆมันก็โสด อันในนางอยู่ไหนอันก็โสดเด้อ อาสาสีม่วงไอ้โสดคัก โสดแต่คนล่มร้ายจากวัดดิหยอกหยอกเด้อพี่น้อง หยอกหยอก
ใส่กระปุก
ตามจอกเนี่ย
จอกตามจอก
ตามจอกตามจอก โอ้
คอยเข้าไปอยู่แน่
คือ เอามีแต่คนโสดเนาะ
ทั่วไป
โสดจะพัวเหมือนมีแฟน
คือกินแล้วค่ะโสดแต่ผัวบ่ให้มีแฟน
โอ้
<laughs> ท่านั่ง
มันสะอาดเนาะ
เมื่อมันโทรศัพท์
น้อยทำจอก <laughs> กินน้ำ
สัตว์ดำเนาะพี่น้องตัวจริงไม่ได้ดำปานนี้เด้อ
ตัวจริงบ่ได้ลำเด้อตัวจริงบ่ได้ลำเด้อลำก่อนตัวจริงบ่ได้ลำขึ้นในกล้อง
เออ
ลำก็ในกล้องอีก
ดำกว่ากอง
แล้วบางแต่โปงพื้อเด้อผู้สาว <laughs> อย่ากบแห้งอย่ากบแห้ง
โอ้ทรมานปานนั้นของวันนี้
อะไรเนาะเขาโทษละมาดปะก็จะใส่ซะ
ได้ที่แล้วพี่น้อง
แน่ใส่มันก็ต้องมีแวบๆบับๆ
อ้ำ
เออเนาะ
ได้ที่ได้ได้ที่
มีเซ่เนาะ
เพิ่นก็งุ้มกะยัง
ได้
อ้ำได้ที่อะไรอ้ำมีแต่สาวผู้ว่าขี่รถกายแล้วนี่ อยู่ข้างทางพี่น้องเอ้ยผู้มีแต่ผู้สาวเต็มอืออยู่ว่าขี่กายนี่เด้อพระยอก
ไปเอง
อร่อยมาก
จับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมาถ่ายคลิปพ่อ บ่ให้ FC คิดฮอด
แล้วว่าไปอ่ะมันหันฟับ
นั่งท่าเอิ้นผู้บ่าวอยู่แคมทาง
ว้าว
สาวไก่ส้นถ้าผู้บ่าวมาซื่นว่าจังไดสิหยอกผู้บ่าวว่าจังได สมมุติผู้บ่าวขี่กาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมานั่งเออเฮ้ยมานั่ง
ก็บางช่วงไหน
เฮ้ยเฮ้ยมานั่งเฮ้ย
มี70ปลาย
อุ้ยกินเด็ดที่อ่ะ
โอ้ยคงสิไปแดกกันนะเกินไปแล้ว
ปัจจุบันเนาะ
ตามจอกไงตามจอกตามจอก
บ่อ้ามตอนเฮ็ดจังสิเห็นค่าอยู่ไปตอนไปเบิ่งตัวเอง
ตามจอก เออ
เฮ็ดได้จังได๋
เพราะว่าอ่ำปิดคลิปอ่ำ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย
บ่พา <laughs> บ่พาว่าพี่ก้อนบ่พาบ่ได้แม่นบ๊ายบายนั่นน่ะจากว่า ฝากกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวก็ว่าติ สอบติว่าเธอได้เปิดช่อง
บ่มีบัตร
มาบ๊ายบายเอาปิดคลิป ผู้สาวมาแต่เมืองไทยเด้อพี่น้องพักอยู่ลาวเดี๋ยวเพิ่นไปเที่ยว จักมึงไปเฮิงไปจักทิศ
เดือนหนึ่งเดือน
เดือนหนึ่งไปเดือนปิดก่อนไปเดือนหนึ่ง
ปลาย
เอาพ่อได้พ่อได้พาอยากเห็นน้องอามอีกกะคอมเมนต์แล้วก็ให้สาวสุกไปถ่ายคลิปเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปนำกันเลยๆแต่ว่า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะไปพอกันใหม่คลิปหน้าเอ้าผลย้อย บ๊ายบาย เอาอ่ำไปอีดีมา บ๊ายบายไหม โอ้ยกราบงามกัน บ๊ายบายพี่น้องไปพอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าอยากเห็นผู้สาวโสดถ่ายคลิปกันได้ไลน์นั่นนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สาวไก่สดบ๊ายบาย
บ๊ายบายอิ่มเลยพี่น้อง